สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สาวโคราชสิมากินตำขนมจีน บ่แม่นพี่น้อง ขนมจีนซาวน้ำปลาแดกจ้ะพี่น้องจ้า เลิกเรียนกลับมา สามีซื้อกุ้งมาให้ ก็เลยเฮ็ดขนมจีนซาวน้ำปลาแดกพี่น้องจ้า ใส่ปลาหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง ว่าดีใจ มาจากโรงเรียน หิวพอดีจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มากินกันจ้า มาพี่น้อง กินด้วยความหิว เลิกโรงเรียนไปโรงเรียนไม่ได้กินจ้ะ ผักสลัด มื้อนี้อากาศก็ดีเข้าพี่น้องจ้า โอ้ย ทีแรกสิไปย่างเล่น พาบิชูไปย่างเนี่ย โดนๆ ได้กินเทื่อพี่น้องจ๋า บ่มีเวลาจ้ะ แซ่บแซ่บ สามีฮู้ใจ มากินกุ้ง อยู่นำกันโดน พ่อใหญ่ก็เริ่มสิฮู้ใจ โรงเรียนแล้วก็สิไปเฮ็ดงานพี่น้อง นี่เป็นมื้อหยุดจ้ะ พ่อใหญ่ไปฮับก็เลยกลับมาเร็ว ได้มาเฮ็ดขนมจีนซาวปลาแดก น้ำปลาร้าพี่น้อง สาวโคราช กว่าสิมาฮอดมื้อนี้พี่น้อง กว่าสิเอาใจสามีค่ะ กว่าสิเอาใจชนะสามีให้สามีเชื่อใจได้ ใช้เวลา 2 ปี 3 ปีพี่น้องจ๋า แรกอยู่นำกันทะเลาะกันดีๆ จ้ะพี่น้อง หนึ่ง ภาษาเฮาบ่ได้เนาะพี่น้องจ๋า มันอาจสิมีปัญหากับภาษาเฮาบ่ได้ ก็บอกกับสามีบ่ฮู้เรื่อง มันอาจจะมีประเด็นตรงนั้นเฮ็ดให้ทะเลาะกันเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้บ่เข้าใจกัน แต่ซุมื้อนี้สามีเข้าใจ เพราะว่าสาวโคราชก็เว้าภาษาเยอรมันได้มั่งแล้ว เข้าใจมั่ง ก็บ่ค่อยได้ทะเลาะกันจ้ะ แซ่บหลายพี่น้อง สมัยก่อนมาอยู่ใหม่ ห้ามเมีย ห้ามนั่นห้ามนี่ ซุมื้อนี้ห้าม บ่ห้ามแล้วจ้ะ ปล่อยเมียแล้ว ลาวอาจสิ <coughs> เข้าใจเมียว่าเมียเป็นคนจั่งซั้นจั่งซี้ละมั้งพี่น้อง เลยบ่ห้าม แซ่บอะ ซึ่งมื้อนี้สาวโคราชดีใจที่ได้ลาวมาเป็นสามีพี่น้องจ๋า ลาวดีคัก แม่นอยู่ลาวสิขี้เหนียวเรื่องเงินจ้ะ นั่นก็ แล้วเขาเรียกคนประหยัดเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าเปรียบกับคนอื่น ว่าดีหม่องใดเงินก็บ่ให้ ก็ดีก็ในส่วนหนึ่งพี่น้อง ในส่วนเรื่องเงินก็บ่ต้องเว้าถึงเนาะพี่น้องจ๋า เฮาหากินเองได้ เฮาก็หาเอง บ่ต้องไปเอาของเขา ลาวก็เฒ่าแล้ว <coughs> ลาวอาจสิย้านเฮามาหลอกมาหยังเอาเงินเนาะพี่น้อง ข้อนั้นเฮาก็ลืมไป ข้อดีเพิ่นก็หลาย เวลาไปเที่ยวราชกงราชการว่าเฮาบ่ได้ ลาวก็พาไปอยู่เด้พี่น้องจ๋า เอกสงเอกสารลาวก็ตามให้ พาเฮ็ดให้อยู่เด้พี่น้อง ได้เลวร้าย ร้ายแรงขนาดนั้นนะพี่น้องจ๋า ผู้เฒ่าเพิ่นก็สิหวงเงินเพิ่นไว้ตอนเฒ่า งานก็บ่ได้เฮ็ด เฒ่าไปบ่มีเงินผู้ใดสิเลี้ยง ลาวก็สิวางแผนลาวไว้พี่น้อง ความดีลาวก็มี ดีทุกอย่างพี่น้องจ๋า อย่างน้อยลาวก็บ่เจ้าชู้พี่น้องจ๋า หนึ่ง ลาวบ่เจ้าชู้ สอง ลาวบ่ทุบตีเฮา บางคนก็ผัวก็ตีเด้อพี่น้องจ๋าเอ้ย ว่าลาวบ่ให้เงินก็บ่แม่น ช่วงโควิดบ่ได้เฮ็ดงานอยู่ปีหนึ่งพี่น้อง ลาวก็เลี้ยงเอาอยู่เด้อ ผู้ใดก็บอกว่าผัวบ่ให้เงินก็ทิ้งโลดนะ ไปทิ้งจั่งใดพี่น้อง ความดีเขาก็มี แม่นว่าเขาบ่ดี บ่แค่บ่ให้เงินซื่อๆ จ้ะ แม่นแล้วผู้เขาเว้าเขาหาได้ เฮาสิไปหาทางใดล่ะพี่น้อง ถ้าหาไปไปถืกผู้เจ้าชู้ ผู้ติดตุงติดยาเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง หั้นบ่ อันนี้เฮาอยู่นำก็ฮู้แล้วล่ะ เขาบ่ตี บ่ทุบ บ่ตีเฮา บ่ตุงติดยา บ่เจ้าชู้ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม ขอให้เป็นกำลังใจกันเด้อจ้า